สวัสดี my friend ก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกของนะฮะ ราคารวมของสิ่งของพวกนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 1 บาทนะครับ หรืออาจจะ
ไม่ถึง
บาทด้วยซ้ำนะฮะ โอเค มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน บางคนถามว่า เฮ้ย มึงมาใจดีแจกของอะไรตอนนี้ ก็เพราะเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนเกิดผมนะ ก็เลยจะมาแจกของเพื่อเป็นของขวัญให้ทุกคนนะฮะ สิ่งแรกที่ผมจะแจกนะฮะ ก็คือ
เกลือนั่นเอง
นะครับ นี่ครับ เห็นไหม
เกลือไอโอดีน
นะครับ ที่ผมซื้อมาในตอนนั้น แต่ตอนนี้ผมใช้แล้วนะฮะ ก็เลยจะแจกทุกคนต่อนะครับ ลำดับที่สองนะครับ ก็คือกระดาษนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นกระดาษเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ ก็จะส่งไปให้พร้อม
ไม้ขีด
นี่เลยนะครับ แล้วก็รางวัลที่สามครับ ก็คือเหรียญนี่นี่เองนะฮะ นี่ครับ มันเป็นเหรียญบาทนะฮะ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผมได้มาจาก
ตามถนน
นะครับ ก็คือตอนนั้นผม
เดินตามถนน
ไง ผมคิดว่าบางทีถ้าเกิดให้แค่เหรียญบาทมันอาจจะน้อยไปนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าผมจะแถมนี้ให้ด้วยเลยแล้วกันครับ เป็นเหรียญ
สตางค์
นะฮะ ซึ่งเหรียญนี้ ว้าว ค่อนข้างจะหนาเลยนะฮะ